ได้รู้สักทีครับว่าอาภูนั้นใช้ผลปีศาจอะไรครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ยากจะรับมือครับรวมถึงเปิดเผยหน้าตาครับของผลปีศาจซึนะซึนะและผลปีศาจไบสันด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงผลปีศาจสแคทแมนอาภูครับเพิ่งจะเปิดเผยข้อมูลมาใน Viewer Card ครับเราได้ดูสักทีครับว่าผลปีศาจของสแคทแมนอาภูนั้นเป็นผลปีศาจที่มีชื่อว่าอะไรครับรวมถึงเราจะไปพูดถึงอีกสักเล็กน้อยครับกับผลปีศาจของดอลตันแล้วก็ผลปีศาจของคล็อกโคไดครับเพราะว่าก็มีการเปิดเผยรูปร่างหน้าตาของผลปีศาจพวกเขาเพิ่มเติมมาด้วยนั่นเองครับก่อนอื่นขอพูดถึงพลังของสแคทแมนอาภูก่อนเลยครับเขาเป็นผู้กินผลปีศาจโอโตโอโตเข้าไปครับก็จะเป็นผลเสียงนั่นเองครับคือโอโตเนี่ยก็จะแปลว่าเสียงเนอะยกตัวอย่างขำๆครับอย่างการ์ตูนเรื่องนารูโตะครับถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้ครับนินจาจากหมู่บ้านโอโตะงาคูเระนะครับพวกเขาก็จะมีกระบังคาดหน้าผากนะครับที่เป็นลักษณะตัวโน้ตดนตรีนะผม <laughs> นั่นแหละนะ ความหมายของคำว่าโอโตะนะผลโอโตะนี้ทำอะไรได้บ้างครับหลังจากที่ผมวิเคราะห์แล้วก็วิจัยความสามารถของผลปีศาจนี้มากว่ายี่สิบปีนะทุยไม่ใช่นะ แต่มันนานมากนะเออหลังจากที่มีการใช้พลังของเจ้าอาภูนะครับเออกว่าจะมีการเปิดเผยชื่อพลังมานี่ก็นานมากนะเออน่าจะเป็นสิบปีได้อยู่นะครับผลปีศาจนี้นั้นครับจะทำให้ผู้กินเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นเครื่องดนตรีได้ครับเราก็เห็นว่ามีการเอาแขนตัวเองนะครับผมมาเป่าเป็นเครื่องดนตรีบางทีมีการทุบตัวเองนะครับสร้างเสียงดนตรีขึ้นมาครับแล้วเสียงดนตรีที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นคลื่นเสียงครับไปทำร้ายแล้วก็โจมตีศัตรูได้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่มันยากจะรับมือเหมือนกันครับเพราะเกิดว่าศัตรูได้ยินเสียงครับก็คือจะโดนโจมตีเข้าไปด้วยครับและการโจมตีนั้นค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายครับไม่รู้ว่าจะโจมตีมาในทิศทางไหนในแบบไหนครับขอแค่ได้ยินเสียงนะครับยังไงก็โดน damage นะครับมีการโจมตีหลายแบบครับทั้งเป็นการโจมตีในลักษณะของการต่อยอย่างเงี้ยครับการโจมตีในลักษณะของการตัดนะครับการโจมตีในรูปแบบของการฟันครับรวมถึงการโจมตีในรูปแบบของระเบิดด้วยครับอย่างเช่นโซโลที่โดนเล่นงานเข้าไปนะครับก็โดนเฉือนเข้าไปบริเวณกลางหน้าอกนะครับเหมือนโดนเฉือนโดนฟันอย่างนี้ครับลูฟี่ครับพอได้ยินเสียงดนตรีครับใบหน้าของเขาก็เหมือนกับโดนชกโดนต่อยสักกระเด็นครับแถมลูฟี่เนี่ยยังโดนอีกดอกหนึ่งด้วยครับคือระเบิดเข้าไปแบบเต็มเต็มตัวนะครับเอาซะลูฟี่เนี่ยได้รับ damage เจ็บๆไปทีนึงครับหรืออย่างตอนพลเอกคิซารุครับก็โดนตัดแขนไปทีนึงครับรวมถึงโดนระเบิดกลางตัวซะตัวขาดครึ่งนะผม แต่ในการโจมตีครั้งนี้เนี่ยคือไม่สามารถฆ่าคิซารุได้นะเพราะคลื่นเสียงของอาภูมันไม่น่าจะสร้าง damage กับพวกสายโลเกียได้อะไรประมาณนั้นนะมันเป็นความสามารถที่ยากจะรับมือยากจะป้องกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูกันนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้จักอาภูอะไรมาก่อนเลยไม่ได้รู้จักวิธีรับมืออะไรมาก่อนเลยนะครับการที่แค่ได้ยินเสียงแล้วก็โดน damage ได้แบบสารพัดรูปแบบนะครับต่อยเฉือนระเบิดอะไรพวกนี้ครับมันไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงจริงๆนะครับแต่ที่เราเห็นว่าอาภูเนี่ยอาจจะใช้ความสามารถได้ไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเจ้ากลุ่มโจรสลัดคิดเนี่ย เคยจับมือกับอาภูมาก่อนหน้านี้ครับทำให้พอที่จะรู้วิธีรับมือครับแค่เอามือปิดหูครับไม่ให้ได้ยินเสียงเพลงที่อาภูปล่อยมาครับคลื่นเสียงของอาภูเนี่ยก็จะไม่สามารถสร้าง damage ได้แล้วนะครับวิธีป้องกันช่างง่ายดายเสียเหลือเกินนะ พอป้องกันปุ๊บพอรู้วิธีรับมือนะครับแทบจะกลายเป็นผลปีศาจง่อยๆอย่างหนึ่งนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของผลปีศาจชนิดนี้นั่นแหละครับคือถ้ารู้วิธีรับมือนะครับรู้วิธีต่อกรนะครับมันก็จะเป็นวิธีรับมือที่มีประสิทธิภาพนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกครับถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูกันนะครับเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเพิ่งมาต่อสู้กันครั้งแรกมันไม่รู้หรอกครับว่าจะรับมือยังไงไม่รู้หรอกครับว่าจะต้องมาปิดหงปิดหูอะไรอย่างเงี้ยครับโดนเล่นเสียงเพลงได้ยินเสียงดนตรีโดนคลื่นเสียงเล่นงานอะไรกันไปครับก็จะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆคนหนึ่งนะถูกไหมครับสำหรับเจ้าอาภูนะครับเพราะอย่างน้อยๆนะเออดีกีสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับค่าหัวก็เยอะกว่าโซโลในปัจจุบันด้วยนะครับระดับสามร้อยห้าสิบล้านนะสำหรับอาภูนะพอเห็นว่าเป็นผู้มีความสามารถด้านดนตรีด้านเสียงเพลงนะครับก็น่าจะเอามาจับคู่ต่อสู้กับบลูคเหมือนกันนะ เพราะบลูคของกลุ่มหมวกฟางก็เป็นนักดนตรีประจำกลุ่มเนอะมีความสามารถในการใช้เพลงอะไรเหมือนกันนะครับอย่างบลูคเนี่ยที่เห็นอย่างหนึ่งครับสามารถเล่นเพลงแล้วก็กล่อมศัตรูได้ครับอารมณ์แบบคล้ายๆสะกดจิตนะทำให้ศัตรูตกอยู่ในภวังค์สะกดจิตชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดว่าอาภูยังมีบทบาทอยู่ยังอาละวาดยังไปหาเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่นะครับก็อยากจะให้บลูคไปจัดการเหมือนกันนะครับบลูคในภาควาโนะเนี่ยจัดการลูกน้องแบล็กมาเรียแล้วก็จัดการนัมเบอร์ได้ไปแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยหนำใจยังไม่ค่อยสะใจสักเท่าไหร่นะเพราะมันดูแบบเป็นพวกตัวลูกน้องตัวเบ๊ๆไงนะครับบลูคยังไม่ได้มีการจัดการพวกแบบตัวที่แบบเป้งๆเป็นตัวเป็นตนหรือตัวที่มีค่าหัวนะครับพอมีการเปิดเผยพลังผลปีศาจมาแบบนี้ครับก็เลยลุ้นเลยครับว่าอ่ะผู้ที่ใช้เสียงเพลงสองคนนี้เนี่ยจะได้มีการมาเผชิญหน้าต่อสู้กันหรือเปล่าครับถ้าบลูคได้จัดการอาภูนะครับได้โค่นอาภูนะมันก็จะมีผลแล้วก็เป็นการส่งเสริมในการปรับค่าหัวบลูคขึ้นหลังจากจบภาควาโนะด้วยนะมาพูดถึงอีกสองเรื่องครับผลปีศาจของครอกโคไดครับแล้วก็ผลปีศาจของดอตันนะครับพูดถึงผลปีศาจดอตันก่อนเลยนะครับดูหน้าตาผลปีศาจดอตันแล้ว บอกยี่ห้อมากเลยนะครับว่าคงเป็นสายโซออนของอะไรสักอย่างนะครับแม่งมีคงมีเขาไม่พร้อมนะครับแล้วผลปีศาจแบบนี้นี่คือ หน้าตาดูน่ากลัวไม่ใช่ย่อยนะครับถ้าเดาเก่งๆหน่อยก็คงจะพอเดาได้ว่าเป็นแบบพวกวัวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแหมเขาวัวมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับของผลปีศาจอุชิอุชิโมเดลไบซันครับส่วนอย่างต่อมาครับผลปีศาจซึนะซึนะครับของคล็อกโคไดนะครับผมก็เป็นผลปีศาจทรายนั่นเองครับพอเห็นรูปร่างหน้าตาเนี่ยแว็บแรกไม่ไม่ไม่ได้อยากจะคิดว่าเป็นผลปีศาจทรายเท่าไหร่นะ น่าจะอารมณ์เหมือนผลปีศาจกระบองเพชรอะไรอย่างนั้นนะครับไม่มีนมมีหนามมาให้พร้อมนะครับและประเด็นคือผลปีศาจอย่างนี้ต้องปอกเปลือกก่อนกินด้วยนะครับคือกินทั้งลูกไม่ได้นะ ผลปีศาจคือมันกินได้สองแบบนะคือจะกินทั้งลูกเลยก็ได้เหมือนกรณีลูฟี่ครับคืองับเข้าไปทั้งลูกเลยครับหรืออ่ะถ้าเกิดว่ามีมารยงมารยาทหน่อยเงี้ยครับอย่างตอนที่คาคุกินผลปีศาจนะครับคาคุเขาก็มีการแบบปอกเปลือกออกมาก่อนกินด้วยนะครับก็แล้วแต่สไตล์อะไรกันไปนะครับแต่สำหรับผลนี้นะผมว่าคงต้องปอกเปลือกก่อนกินแหละนะ ไม่งั้นนะหนามแม่งทิ่มปากแน่นะครับนับว่าเป็นผลปีศาจสองผลล่าสุดนะครับที่มีการเปิดเผยหน้าตาออกมาครับก็ดูแล้วดีไซน์เริ่มที่จะแปลกพิสดารแล้วก็หลุดโลกไปไปกว่าแต่แต่เดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่าผลปีศาจเดิมๆนะก็จะเป็นแบบกลมๆมีลวดลงลวดลายอะไรกันไปครับอันนี้เริ่มที่แบบมีเขามีลักษณะเป็นจะงอยออกมาเป็นกระบองเพชรแล้วนะครับผมดีไซน์เริ่มล้ำหน้าขึ้นไปทุกทีนะคือก็เข้าใจได้แหละครับว่ามันก็ต้องหาความแบบแตกต่างในในพวกผลปีศาจที่มีการดีไซน์ออกมาหลังๆครับไม่งั้นก็จะดูแบบซ้ำๆกันหมดในผลปีศาจโอ้ในการ์ตูนเรื่องนี้มันออกมากี่สิบผลแล้วล่ะนะมันก็ต้องมีการดีไซน์ลูกเล่นนิดนึงนะครับให้มันดูแบบแตกต่างออกไปให้มันดูแตกต่างออกไปนะครับไม่ไม่งั้นมันก็จะดูแบบซ้ำๆกันหมดคล้ายๆกันหมดนะครับจำแนกกันลำบากนะโอเคครับแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของผลปีศาจครับหลักๆเนี่ยก็จะพูดถึงผลปีศาจของอาภูครับเปิดเผยชื่อมาแล้วครับรวมถึงพลังที่อาภูเนี่ยเคยใช้ให้เราได้เห็นนั่นเองครับแล้วก็เสริมเข้าไปนะครับข้อมูลใหม่ครับหน้าตาของผลปีศาจซึนะซึนะของคลอกโคไดครับรวมถึงหน้าตาผลปีศาจไบซันของดอตันนั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ